หนึ่ง สถานีขนส่งสายตะวันออกเอกมัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ดูไม่ต่างอะไรจากสถานีขนส่งแถวชนบท สอง อาคารที่คล้ายศาลากลางจังหวัดคือโรงแรมเอราวัณในสมัยก่อน ก่อนจะทุบทิ้งสร้างใหม่เป็นอาคารสูงในปัจจุบัน สาม ตลาดนัดสนามหลวง ก่อนจะย้ายไปที่ตลาดนัดสวนจตุจักรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สี่ ถนนพระรามหนึ่ง บริเวณหน้านิสสัน ปัจจุบันเป็นสำนักงานใหญ่ของสยามกลการ ห้า สยามสแควร์ บริเวณหน้าโรงภาพยนตร์สยาม ด้านขวาเป็นพิซซ่าฮัท หก คลองหลอด ด้านขวาเป็นอาคารศาลฎีกา ปัจจุบันถูกทุบทิ้งไปแล้ว เจ็ด ทิวทัศน์กรุงเทพถ่ายจากภูเขาทอง ถ่ายเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แปด โรงเก็บรถรางสายหัวลำโพงไปปากน้ำ เก้า รถรางอยู่บริเวณถนนกรุงเกษม สิบ รถรางสายบางลำพูไปหัวลำโพง อยู่บริเวณพาหุรัตน์ ตึกเก่าด้านซ้ายปัจจุบันเป็นดิโอลด์สยามพลาซ่า สิบเอ็ด ถนนสุรวงศ์ ถ่ายเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิบสอง เพลินจิตอาเขต เป็นศูนย์การค้าแฟชั่นที่ทันสมัยที่สุดในประเทศ มีชั้นจอดรถใต้ดิน ปัจจุบันเป็นเพลินจิตเซ็นเตอร์ ใกล้กับ บี ที เอส เพลินจิต สิบสาม เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว สิบสี่ สนามสุพัชลาไสย สมัยที่ยังไม่ได้ต่อเติมอัฒจันทร์ให้ครบทั้งสี่ด้าน สิบห้า สะพานพระรามหก ตรงบริเวณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สิบหก ย่านพัฒนพงศ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิบเจ็ด ถนนพระรามหนึ่ง ตรงหน้าสนามสุพัชลาไสย สิบแปด บริเวณสะพานพุทธ และอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง สิบเก้า ถนนพหลโยธิน บริเวณเส้นลาดพร้าวไปดอนเมือง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ทางด่วนย่านดินแดง และถนนวิภาวดีรังสิต เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ